วันนี้นะคะเป็นวันที่28เมษายนซึงเป็นวันเกิดกุ้งเองเ <c oughs> มื่อวานนี้จริงๆอ่ะโทรหาคุณพ่อคุณแม่แต่เช้าแล้วเนาะแล้วก็ให้ของขวัญมันเกิดพ่อกับแม่นะคะทั้งสองท่านเลยพ่อก็ไปอให้เงินแหละแล้วคุณพ่อก็เอาไปทําบุญที่วัดป่านะคะแม่ก็เอาไปทําบุญที่วัดใกล้บ้านแล้ววันนี้นะคะตอนเชาน้านี้เราก็มาที่สตาร์บัคค่ะคมาชากัน Very good, and yourself? I'm good too, thank you. What can I get started <laughs> for you? Uh, my wife's gonna have her birthday drink, which is a tall hot chocolate with no whipped cream, please. She can get any size so she wants, if it's a free birthday one. Yeah, but she doesn't like big ones, so. <laughs> okay, not a problem. Please so say that's a hot chocolate with whipped cream? No whipped cream. No whipped cream, sorry, thank you. I need your phone though. Nice <laughs> for you, dude. Yep, this minute. ราสั่งไปแล้วนะคะเราได้ฟรีคือแบบโชว์ขึ้นมาเลยวันนี้มันเกิดคุณนะคุณได้แบบสั่งอะไรก็ได้ที่สตาร์บัคนะคะเมื่อกี้เราก็สั่งแก้วเล็กไปเขาบอกจริงๆอ่ะคุณสั่งแก้วใหญ่ได้บอกภรรยาผมเขาอยากได้แค่แก้วเล็กผมไม่อยากแก้วใหญ่โอเคเดี๋ยวเราไปสแกนก่อน Happy birthday honey Thank you Don't say I never give you anything Thank you ได้แล้วค่ะ นี่นะคะก็มาทํางานเป็นปกตินะคะเสียงก็เริ่มเหมือนเดิมแล้วนี่ได้ช็อกโกแลตร้อนนะคะมาจากสตาร์บัค่วยด้เยอะเหมือนกันงานก็เยอะเช่นเคยคะ่ะวันนี้ไม่มีข้ออ้างในการหยุดงานอีกแล้วนะคะหยุดไปนานเหมือนกันไม่เคยหยุดงานขนาดแบบเกือบสองอาทิตย์นะกุ้งหยุดครั้งที่แล้วอะ่ะน่าจะประมาณแปดวันหยุดยาวไปเลยนะคะแล้วก็ทำแต่ก็ทำงานแหละ เวลาเขาต้องการงานด่วนก็ต้องแวบเข้ามานะคะวาร์ปเข้ามาบ้างเมื่อวานเมื่อวานก็เริ่มไปแพ็คของนะส่งให้ลูกค้าจากาที่อเมริกาของชิ้นใหญ่แพ็คคนเดียวแบบก้ากล่องอะค่ะทุกคนเมื่อวานเพราะว่าพี่ไก่เขาเขารีไปทำอาหารด้วยเนาะกุ้งก็เลยต้องทำเองแต่ของไม่ใช่ของหนักอะเป็นของเบาไปแต่เป็นชิ้นใหญ่แต่ก็ส่งออกทันนะคะตอนเย็นเมื่อวัน สามวีกูไก่ right yeah this is my birthday today ah. Ah. happy birthday you re, you made this yeah thank you okay. sweet okay come cool, come cool. thank you so three o v you guys t h e r e happy birthday yeah t h a มีคนทำปิ่นโตมาให้อุ๊ยหลุด watchie give to me ล็อกค่ะนี่มีความน่ารักของปลาไก่ปลาไก่ให้ปิ่นโตมาแล้วปลาไก่เขียนโน้ตด้วยนะคะเมื่อกี้เอา spring load สี่กล่องนะคะให้พนักงาน ปะไก่ทำมาที่นี่เขาบอกว่าเป็นเมนูพิเศษจ้าวนนันนี้อันนี้เืออาหารฉลองวันเกิดนะคะจากปะไก่นะคะลาบเมียงเมียงลาบ No candles. I couldn't afford a cake big enough to carry all the candles. i <laughs> oh, probably off checkers Mike, Mike and that Carlos? Carlo. Carlo, Michael and Carlo. And Carlo's birthday. Is there a birthday too? Carlo! Wow, happy birthday to you and Carlo. gonna have cake. It's a cake. Carlo's so old he can't hear us anymore. So he can't talk my cake. This is for everybody. ได้มาเปิดประตูอะไรกันลูกทำอะไรคะ What's up rocks there. those on top of โอ้น่ารักมากให้แม่ได้ก่อนเดียขอบคุณนะคะ you want to read like that yeah okay thank you sweetheart แม่ดี e ทำให้คุณแม่ค่ะ I just want to inspire you by going up the ladder oh that's what you running away okay ขอบคุณนะคะ Maddie น่ารักมากเลยทำให้คุณแม่ค่ะ <laughs> you just a n s u e r you r k a y yeah yeah what do you want for dinner sweetheart oh um I a d oh, yes i ล o ม m ม่ดิแม่ดิแม่ดิแม่ m o m m o ดิแม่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 ดิม่ด t h ม t ด a t ม่ดิแม่ดวแไง Did y o ด like that one? แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันสําคัญอีกหนึ่งวันนะคะก็คือวันเกิดของกุ้งเองเมื่อวานนี้นะคะกุ้งมีโอกาสได้ไปทําทบุญนะคะถวายโต๊ะหมู่บูชาชุดเล็กนะคะที่กุ้งนําเข้ามาจากเมืองไทยเป็นไม้สักแท้ๆเลยนะคะ1ชุดจริงๆอะ่ะกุ้งก็เอามาจําหน่ายด้วยกุ้งเอามาสองชุดทีนี้อีกอเรารู้สึกว่าวันนั้นวันที่เข้าวัดนะคะกุ้งไปเห็นที่วัดเขามีโต๊ะหมู่ชุดใหญ่เป็นไม้สักเหมือนกันสีเหมือนกันเลย แล้วก็จะมีะพระพุทธรูปองค์เล็กๆอะค่ะวางแบบเรียงๆกันอยู่แล้วกุรู้สึกแบบนึกขึ้นได้เออเราก็มีโต๊ะหมู่นี่เดี๋ยวกุ้งจะ,ะนํามาถวายในวันเกิดซึ่งก็หลังจากนั้นประมาณแค่อาทิตย์วกว่าเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราได้มีโอกาสไปทําบุญเมื่อวานก็เลยไปกับพี่ไก่นะคะตอนสักสิบโมงกว่าก็เลยแจ้งพระอาจารย์ไว้ว่าเราจะเข้าไปพระอาจารย์ก็ท่านก็ยินดีนะคะที่รับไว้แล้วก็ได้เอาไปใช้ป,ใชประโยชน์เนาะ ทีนี้เมื่อวานนี้กุ้งก็ความที่ว่าเป็นเมืองไทยอ่ะจะจะเร็วกว่าที่นี่สิบสองชั่วโมงใช่ไหมคะกุ้งก็เลยทุกๆุกปีเนาะวันเกิดของกุ้งเนี่ยกุ้งก็จะให้ของขวัญคุณพ่อคุณแม่นะคะแต่ละปีก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ว่าทุกๆปีก็จะมีเงินขวัญถุงให้ท่านด้วยเนาะแล้วก็จะมีของขวัญชิ้นอื่นออะไรเงี้ยแต่ปีเนี้ยกุ้งก็ไม่ได้ของขวัญเลยปีที่แล้วกุ้งให้ปีก่อนนู้นกุ้งให้แบบรถคุณพอ่อ ต่อมาให้แบบเก้าอี้นวดอะไรเงี้ยของแม่ก็จะเป็นทองบ้างอะไรบ้างกําไรอะไรเงี้ยอย่างที่แบบคุณแม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ปีนี้กุ้งก็ให้เป็นอ่าเป็นเงินเป็นเงินซึ่งปกติเราก็จะให้แบบบ้านเออบ้างเอาไว้ไปทําบุญแล้วคุณแม่เนี่ยเขาก็จะเอาไว้ทําบุญนะคะแล้วก็คุณพ่อเนี่ยรู้สึกว่าปีนี้เอาไปทําบุญด้วยรู้สึกว่าจะไปทําบันไดที่วัดป่าหรืออะไรสักอย่างเช้ามาคือแบบกุ้งแบบโอนให้เลยแล้วแบบว่าก็เขียนรับเออนดี้ของขวัญ วันเพราะว่าวันเกิดลูกนะอะไรเงี้ยท่านก็แบบทั้งสองคนก็ดีใจจริงเขาไม่ได้ต้องการเงินหรือว่าอะไรจากเราเลยแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาเวลาเขาไปทำบุญอ่ะกุ้งก็ได้บุญด้วยแล้วพ่อแม่ก็รู้สึกว่าแบบเนี่ยเขาไม่ไม่เคยลืมพ่อลืมแม่อะไรเงี้ยค่ะพ่อแม่เขาก็มีความสุขแค่นี้แหละรู้สึกว่าอะไรที่กุ้งทําให้เขาได้กุ้งก็ทําตอนนี้เขาก็ไม่รู้จะเอาอะไรแล้วว่าก็แบบ อย่างน้อยอเงินเนี่ยก็เอาไปทําบุญได้อะไรอย่างนี้เนาะแล้วแม่เนี่ยจะบอกว่าวันที่ยี่บห้าเนี่ยเงินเดือนคุณแม่เพิ่งเข้าพอยี่สิบปดคุณแม่ได้รับเงินขวัญถุงอีกแล้วนะคะแล้วเดือนหน้าเดือนหน้าเดือนไหลอ่าเลยเวอร์เป็นเดือนหน้าอีกอีก,อกเดือนสองเดือนก็จะวันเกิดคุณแม่อีกแล้วนะคะวันเกิดคุณแม่วันแม่นะคะแล้วก็วันเกิดคุณพ่อนะคะแล้วก็วันพ่อนะคะก็จะมีรันต่อต่อไปเนาะแล้วก็วันนี้พอเช้ามาวันนี้นะคะ หลายคนถามกุ้งว่าเอ้ยมีอะไรพิเศษหรือเปล่ากุ้งจะบอกว่ากุ้งเป็นคนที่ไม่ใช่แบบจะไม่มีการจัดงานอะไรเงี้ยมันไม่ใช่กุ้งเลยแล้วก็เราทั้งชีวิตเนี่ยกุ้งจําไม่ได้ว่ากุ้งเคยจัดงานหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ที่บอกแหละกุ้งก็จะนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ก่อนอันดับแรกเลยแต่ก่อนก็จะเป็นคุณยายใช่ไหมคะแล้วเมื่อวานฝันถึงยายด้วยนะเ <laughs> มือ่อเช้าตื่นมาคุณพ่อเขาก็ให้ทุกๆปีเนี่ยเขาจะให้ของขวัญกุ้งอยู่แล้วอืม แต่ปีเนี้ยกุ้งขอเปลี่ยนเป็นจากปกติเป็นสิ่งของใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราเรามีแล้วเราก็ไม่ได้เอาไปทําอะไรอย่างเอาจริงอ่ะทุกปีเนี่ยกุ้งจะซื้อกระเป๋าจะมีวันครบรอบแต่งงานนะคะที่จะได้กระเป๋าวันเกิดที่จะได้กระเป๋าอะไรเงี้ยแต่ปีนี้กุ้งเปลี่ยนคะ่ะกุ้งเปลี่ยนเป็นหุ้นบริษัทนะคะปีสองปีที่แล้วสองปีที่แล้วกุ้งได้หุ้นมาเพราะว่าช่วงนั้นหุ้นราคาลงด้วยนะคะแล้วก็ราคาถูกก็เลยได้มา ชุดหนึ่งแล้วก็ปีนี้นะคะกุ้งก็เปลี่ยนบอกว่าขอจากกระเป๋าแบรนด์นมนะคะเป็นหุ้นเพราะว่าหุ้นเนี่ยเรามีเงินปันผลเข้าทุกๆเดือนนะคะเข้าทุกๆ3เดือนทุกๆ3เดือนไม่ใช่ทุกเดือนทุกส3กสเดือนอาจจะมีเงินปันผลเข้าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอย่างกระเป๋าเนี่ยเราวางไว้บนชั้นเฉยๆใช่ไหมเราไม่ได้ทําประโยชน์อะไรเลยแล้วแต่กุ้งเองก็ไม่ได้ใช้ด้วยปกติกุ้งก็ไม่ได้ถือไปทํางานหรือว่าอะไรนอกจาก ไปออกงานบ้างเวลาออกงานกับเขาถ้าเป็นงานปกติกุ้งก็จะไม่ถือเลยเราเลยรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์เออเราก็เลยเปลี่ยนเป็นของที่เป็นมูลค่ายังอื่นก็ได้มาจํานวนหนึ่งค่ะเพราะว่าวันนี้โชคดีว่าเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อวานตลาดหุ้นปิดค่อนข้างที่จะต่ําแล้วก็เมื่อเช้าก็ยังยังต่ําอยู่ยังต่ําอยู่แล้วก็น่าจะประมาณ8เหรียญกว่า เออนับต้นเดือนที่ผ่านมาประมาณ10กว่าเหรียญ1 0 11เหรียญพอตอนนี้แปดเหรียญกว่าก็เรารู้สึกว่าเออเงินเท่าเดิมแต่เราได้จํานวนเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็พอกุ้งซื้อตอนเช้าใช่ไหมพอตอนบ่ายหุ้นขึ้น40เซนค่ะคือเท่ากับว่าวันนี้เราได้กําไรแล้วครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยนี้เมื่อตอนกลางวันนะคะกลางวันก็คุณพ่อเขาสั่งเค้กมาที่ มาที่บริษัทมาให้พนักงานคือใหญ่มากเลยอะกุ้งไม่เคยเห็นกุ้งไม่เคยมีเค้กใหญ่แบบนี้ในชีวิตกุ้งเอาจริงๆคือใหญ่มากเพราะว่าคุณพอกะว่าให้พนักงานในออฟฟิศประมาณ30คน่ะได้ทานทุกคนนะคะแล้วก็กุ้งสั่งอปอเปี๊ยะพี่ไก่นะคะอีก35กล่องนะคะมาให้พนักงานทุกคนเพราะว่าพนักงานออฟฟิศชอบสปริงโรพี่ไก่มากชอบปอเปี๊ยะพี่ไก่มากๆนะคะก็เลยเอามาให้ทุกคนด้วยแล้วก็บังเอิญว่า กุ้งอาจจะเล่นแต่กุ้งไม่ได้เป่าเค้กนะเราก็ไม่ได้อธิษฐานเราแค่จะบอกว่าเออแบบอ่าเขาก็ร้องเพลงให้เบิร์ดเดย์ให้นะคะแล้วก็ไม่ได้อธิษฐานอะไรแล้วก็ไม่ได้เป่าเค้กเพราะว่าเป็นช่วงโควิดเราก็ไม่อยากเป่าใช่ไหมเราก็อยู่ห่างๆแล้วก็ตัดเค้กเลยแล้วจะบอกว่าในออฟฟิศมีคนเกิดพร้อมกุ้งอีกสองคนก็คือมีอ่าพนักงานคนเก่าชื่ออาคาโรแล้วก็มีน้องไม้น,ไมน้องไม้นี่ ขวัญใจป้าไก่นะคะเกิดวันเดียวกับกุ้งอันนี้กุ้งก็เพิ่งทราบตอนที่แบบว่าเราไอ้นี่เค้กอ่ะเราตัดเค้กเขาบอกว่าเออวันนี้วันเกิดเหมือนกันเราก็บอกอ้าวงั้นมาจอยฉันเลยอะไรเ,เงี้ยนี่ค่ะอันนี้ก็คือน้องน้องใหม่นะคะขวัญใจพี่ไก่และะ้วพอเกิดเกิดวันเดียวกันกุ้งเลยบอกเออสงสัยเราอายุเท่ากาันอะไรางี้ก็เนี่ยนะคะ่ะตอนบ่ายก็ไม่มีอะไรก็มีแค่นี้แล้วก็กุ้งก็ทํางานเหมือนเดิม แพ็คของวันนี้แพ็คของแบบกล่องขนาดนี้เลยค่ะทุกคนแดกล่อง <S <S กลับมาถึงบ้านนะคะน้องแมทเขาก็แบบแกล้งเขาเออกุ้งอยู่ที่บ้านเขาก็ออกไปเรียนยิมนาสติกทีนี้กลับมาเขาก็แมดดี้เนี่ยเขาก็แบบสพ라이์แม่เขาว่าเขียนป้ายมาเอาไปไว้หน้าบ้านเสร็จแล้วนางก็แบบ มากดออดหน้าบ้านแล้วก็วิ่งหนีแล้วกุ้งกุ้งก็แบบเอ๊ะลูกวิ่งไปทําไมพอเราเปิดประตูออกมาแล้วก็แบบมีคําว่า happy birthday ด้านหน้ารู้สึกเนี่ยลูกอะตั้งใจทําให้เราอะไรเงี้ยล้วก็รู้สึกดีแล้วเขาก็แบบมีความสุขว่าเนี่ยเขาทำให้แม่นะเขาก็วิ่งกลับมาบอกแม่รู้ไหมเนี่ยหนูทําให้แม่อะไรเงี้ยโอ้ยงี้กุ้งแบบมีความสุขแล้วแค่นี้เองแล้วก็มีความสุขแล้วเนาะวันธรรมดาธรรมดาที่มีความสุขมากๆเลยค่ะแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องไปเอาของอีกที่หนึ่งเพราะว่ากุ้งเก็บของไว้สองที่อะแล้วก็จะต้องไปส่่งลูกค้าที ก็จะต้องอหยุดออฟงานครึ่งวันนะคะเคลียร์งานเสร็จจะต้องรีบออกนะคะเพราะเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะให้ของอยู่แบบสต็อกนานๆนะเพราะว่า1เปลืองพื้นที่ด้วย2ลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนานนะคะช่วงแล้วก็มาถึงบ้านของจากบายแอร์นะคะทางเครื่องบินมาส่งถึงบ้านอีกสก,กล่องเราก็แบบพอกุ้งกว่ามาถึงบ้านเนี่ยกุ้งก็รีบทำอาหารแล้วกุ้งก็รีบลงไปข้างล่าง รีบแบบแพ็คแพ็คอยู่คนเดียวทั้งที่แบบว่าเนี่ยเป็นวันเกิดก็ยังไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัวเลยแต่คุณพ่อเข้าใจกุ้งก็เลยบอกว่าเนี่ยกุ้งพยายามจะเคลียร์ของออกจากจากสต๊อกเราเพราะว่าไม่อยากให้มันไว้นานๆเป็นของที่ลูกค้าเนี่ยสั่งไปแล้วเราก็ไม่อยากเอาไว้นานๆเนะเาะเวราะวันนี้ก็เลยได้ไดแบบใช้เล็กเลยนะเป็นวันพิเศษในวันธรรมดาของกุ้งเออแค่แค่เรามีความสุขนะคะเราได้คุยกับลูกนะคะได้ก็ พ่อพ่อน้องฟิลนะคะพ่อน้องฟิลก็ส่งข้อความมาแล้วก็เพื่อนเพื่อหลายคนแล้วก็ทุกๆคนนะคะก็อวยพรนะคะวันเกิดไม่ว่าจะเป็นทางข้อความนะคะทางคอมเมนต์ทางยู u ู e นะคะทางโพสต์ต่างๆกุ้งก็ขอขอบคุณน,นะคะแล้วก็ให้ ความสุขนะคะคืนกลับไปหาทุกคนด้วยค่ะขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีความสุขนะคะมีแต่สิ่งดีๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันค่ะแล้วก็ติดตามกุ้งไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวอีกสองวันจะเดินทางอีกแล้วเดี๋ยวก็จะโพสต์ไปเรื่อยแหละว่าจะไปไหนบ้างคะสําหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนขอบคุณนะคะกับคําอวยพรวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ